สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันทัศวรรณศรีลาสอนนะคะ ทีมงานจากเว็บไซต์ rakbankerd.com ค่ะ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่มะนาวแป้นชลธีค่ะ กับเจ้าของสวนนะคะ ทั้งสองท่านก็คือคุณเล้งวลิสาร แล้วก็คุณไพวันก้อนทองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งสองท่านก็มีเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นเทคนิคในการทำสวนมะนาว แล้วก็บังคับให้มะนาวออกนอกฤดูกาลค่ะ ซึ่งองค์ความรู้นี้นะคะ ท่านสองคนก็ยินดีเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd.com เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันค่ะบักนาวที่สิเฮ็ดให้ออกนอกฤดูเนี่ยค่ะเราต้องเฮ็ดบักนาวช่วงอายุจักปีอะค่ะ
ตั้งแต่2 ปีขึ้นไปครับ
ค่ะ แล้วเราสิเริ่มเฮ็ดช่วงใด
ก็ช่วงเดือนกันยาคือสะสมอาหารทางดิน
ค่ะ ค่ะ
และก็ทางใบครับ
ค่ะ แล้วเราสิสังเกตต้นบักนาวจั่งใดคะว่าเราสิพร้อมที่สิออกนอกฤดู
พร้อมที่สิออกดอกครับ
ค่ะ
ผมสังเกตตรงที่ใบถ้ามันเป็นเพสลาดอย่างนี้จั่งซี้ล่ะครับ
ค่ะ
มันแก่แล้ว มันพร้อมที่สิออกดอก
ค่ะ
กะเราอดอาหารมันเราต้องอดอาหารอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อสิกระตุ้นให้มันออกดอก
อดอาหารนี่โดนปานใดอะคะจักมื้อ
อดอาหารอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ค่ะ
น้ำบ่ให้กิน อาหารบ่ใส่
อืม
ก็หลังจากนั้นก็คือใส่ปุ๋ยทางดิน
ค่ะ ปุ๋ยนี่ปุ๋ยสูตรใดคะที่เราใส่
สูตร 9 25 25 ครับ
ค่ะ ใส่หลายปานใดคะ
กะปีหนึ่งผมต้นนี้ใส่ประมาณจักกิโลหนึ่งนี่แหละครับ มัน2 ปีเนาะ
ค่ะ
ผมใส่ประมาณกิโลหนึ่ง
ค่ะ ใส่ปุ๋ยกิโลหนึ่งต่อต้น
ต่อต้น ครับ ครับผม
แล้วใส่ปุ๋ยแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
ฉีดพ่นยานี่แหละครับขับฮอร์โมนเป็นฮอร์โมน
ค่ะ
ออกซิเจนไคตินนี่แหละฉีดพ่นทางใบ
ค่ะ
ซอยให้มันกระตุ้น ดึงดอกดึงยอดให้มันออกนะครับ
ฉีดฮอร์โมนเพื่อเร่งการออกดอกเหรอคะ
ครับผมแมน
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเราฉีดฮอร์โมนปุ๊บโดนปานใดสิออกดอกอะค่ะ
ประมาณ15 มื้อครับ
ค่ะ
อย่างช้าที่สุดคือ15 มื้อ
หลังจากออกดอก15มื้อแล้วเราต้องเฮ็ดอิหยังต่อบ่คะบำรุงอิหยังต่อ
กะเฮาก็บำรุง ตัวนี้ล่ะครับ ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพื่อสิให้ขั้วดอกมันเหนียวบ่ให้มันหลุดมันร่วง
ค่ะ แล้วพอมันจับดอกแล้วโดนปานใดอะคะมันถึงสิสามารถเก็บผลผลิตได้
ประมาณ4 5 4 เดือนครึ่งนี่ครับก็เก็บผลผลิตได้แล้วครับ4 เดือนครึ่งไปถึง6 เดือน
ค่ะ
อยู่ในระหว่างนี้
หลังจากเราฉีดฮอร์โมนบำรุงดอก แล้วก็เฮ็ดให้ขั้วเหนียวติดดอกแล้ว
ครับผม ครับ
เราช่วงมีหน่วยเนี่ยเราต้องบำรุงอิหยังบ่คะ
กะ
เพื่อให้มันหน่วยดกติดลูกดกอะค่ะ
ฉี ครับครับครับติดดกก็คือฉีดตัวนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ฉีดไปเรื่อยก็ค่อยทยอย ปุ๋ยทางดินแต่เราบ่ใส่หลายใส่หน่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
15 มื้อหรือ20 มื้อใส่เทื่อหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าใส่น้อยๆลงบ่ให้มัน ถ้าใส่หลายดอกมันสิร่วง แล้วก็ผลมันก็สิร่วงคือกัน
เราเฮ็ดแบบนี้ต้นหนึ่งบักนาวต้นหนึ่งเราได้จักหน่วยอะค่ะ
ต่อปีบ่ครับ 500หน่วยถึง1,000หน่วยครับต่อปี
ค่ะ ก็คือเราบำรุงโดยบ่ได้เร่งอิหยังเน้นธรรมชาติเป็นหลัก
ครับครับครับเน้นธรรมชาติเป็นหลักครับ
ค่ะ ต้นหนึ่งจะได้ประมาณ500ถึง1,000หน่วย
ครับผม
แล้วก็ออกช่วงนอกฤดูก็คือช่วงเดือนใดคะ
ครับ กะ ออกหมายถึงขายแม่นบ่ครับ
มีนา ค่ะ
มีนาเมษา
กุมภามีนาเมษาครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่มะนาวราคาแพง
บักนาวราคาแพง
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือมะนาวนะคะ อายุ 3 เดือนค่ะ ใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วสำหรับมื้อนี้นะคะ ทางทีมงาน rakbankerd.com ต้องขอขอบคุณคุณเล่งค่ะ และก็ภรรยานะคะ เจ้าของสวนมะนาว
ครับครับผมครับครับครับ
แป้นชลธี
ครับผม
ที่ได้มาแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีการการบังคับให้มะนาวออกนอกฤดู ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามรับชมได้ที่เว็บไซต์ rakbankerd.com วันนี้เรา3คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ